สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า ปุ่ม Call button ให้เชื่อมต่อกับนาฬิกา รุ่น SLG QW07 ค่ะ 1. เปิดนาฬิกาด้วยการกดปุ่ม ENT ค้างไว้ หน้าจอจะแสดงเวลาและวันที่
2
กดปุ่ม FUN ค้างไว้เพื่อเข้าสู่โหมดตั้งค่า
3
ให้เลือก F01 โดยการกดปุ่ม FUN ค้างไว้ หรือถ้าหากต้องการเลื่อนไปโหมดอื่นให้กดปุ่ม ENT ไปเรื่อยๆ เมื่อเข้าไปที่หน้าย่อย F01 เราจะเห็นเลข 3 หลัก เช่น 001 และหากเราต้องการตั้งค่าให้เป็นเลขใด สามารถเปลี่ยนเลขได้โดยการกดปุ่ม ENT แล้วกดปุ่ม Call button ตัวที่ต้องการจะตั้งค่า แต่ถ้าหาก Call button ตัวนั้นๆมีการตั้ง ID มาก่อนแล้ว จะต้องทำการลบ ID ที่ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อน หากตั้งค่าสำเร็จ นาฬิกาจะมีการสั่นเตือน จากนั้นให้ทำการกดปุ่ม FUN ค้างไว้เพื่อออกสู่หน้าหลักของการโปรแกรม เมื่อทำการออกสู่หน้าหลักของโปรแกรมได้แล้ว ให้ทำการกดปุ่ม ENT ค้างไว้เพื่อออกสู่หน้าปกติ เท่านี้เราก็สามารถตั้งค่าปุ่ม Call button ให้เชื่อมต่อกับนาฬิการุ่น SLG QW07 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ